안녕하세요สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Epic Seven นะครับทุกคนอยู่ในช่วงสุ่มจนเจมนั่นเอง ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีอัปเดตมาแล้วนะครับทุกคนเป็นตัวละครใหม่สองตัวนะครับก็คือลาแสงกับเมอร์ซิเดสแสงนั่นเอง แต่ลาแสงเขาแจกฟรีเนาะก็รอไปเล่นเอากิจกรรมแต่เราจะมาสุ่มเมอร์ซิเดสนั่นเองทุกคนเรามีอยู่ แปดพัน
私が作り上げた天国
เกือบเก้าพัน ถ้ารวมอันนี้ถ้ารวม mythic แบบใหม่เนาะก็
壊すことは許しません。
เก้าพัน เกือบ เก้าพัน เลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าถึงการันตีอยู่แล้วมาดูกันก่อนว่าจะออกก่อนการันตีไหม มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สิบโลแรกไปเลย ออกเลยไหม
ออกเลยโลแรก
อุ๊ย ยัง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 อันนี้ห้าดาวปกติยังยังยังตกใจ อ่ะละดูค่อยๆดูไป คิตตี้มารุอี้ artifact วะของโลน่าวะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้
にゃ
ได้เลยเหรอ
あんたが私の新しい大
ตัวสี่ดาวในตู้ได้เลยนะครับ
様なの。
โคตรเร็วโอเคไปต่อมาเลยไหมยัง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 นะยังนะวิ่งวิ่งไหมอ่าไม่วิ่งไม่วิ่งโอ้ยด้านนี้ได้เออวิ่งไหมไม่วิ่งหรอกมันไม่มีตัวอันนี้อยู่ในตู้ตัวห้าดาวในตู้มันเป็นอะไรวะห้าดาวธาตุปกติดูแป๊บอ๋อเป็นนี่เป็นเคนเคนหมวย
愚かですね。これは呪いではなく。
มาอ้าอยากจะยัง <laughs> ก็อาจจะยังอยู่ดีนะบางทีเราการันตีเลยไหมอย่านะลูกขอก่อนการันตีได้ไหมเนี่ยเจ็ดสิบโลเนี่ยขอได้ปะมันมีแค่โลหน้าเหรอมันนะเออใช่ห้าดาวนี้มีแค่โลหน้าเดียว
彼女に懇願してみなさい。
ไปต่อโอ้โหฟ้าเลยทีเนี้ยไม่มีอะไรน่าลุ้นเลยข้ามเลยอ่ะไปต่อโอ้ยโอ้โหคุณพี่เอาการันตีปะโอ้ไม่วิ่งไปแบบวิ่งวิ่งวิ่งให้แบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากสุ่มเลยเหรอแบบนิดนึงก็ได้อ่ะโอ้โหแม่ง <laughs> อีกร้อยโลไป
彼女に。
พี่แสงม่วงวิงวิงมันมันไม่ยากนะ เก็บเพื่อลาแต่สุ่มมาซีเดสช่ำ พอลาแจกฟรีหน่อย
แต่มาซีเทสก็ยังไม่ออกมาง่าย
เออคืออะไรอ่ะ
彼女に懇願してみ
ๆแต่วันนี้นะ
โอ้ โหไม่ม่วงไม่หีไม่แตดอะไรเลย
เฮ้ย
เออ คือเอาการันตีได้ไหมลูกหรือไง
私が作り上
โอ้โห แม่งฟ้าเลยทีเนี้ย ฟ้ารักพ่อเวอร์ อ่ะไป พ่อไหน พ่อใคร โอ้โหมันเอา เหลือสี่พันแล้วนะ
彼女に懇願してみ
เอาจริงดิ
心臓。
โอ้ หนัก หนักเลย
愚かですね。
หนักเลยทีนี้ โอ้ไม่มีอะไรน่าลุ้นเลยเนี่ย ฉันทำอะไรอยู่นะ โอ้โหแม่งเอ้ย ยังอีกห้าสิบโลมันเอาการันตีจริง
เอาละ
โอ้ยห้าดาวเฉยๆ ไอ้เหี้ย มึงแสงม่วงวิงวิงไม่ได้เหรอวะ มาดูกันจะเป็น artifact หรือจะเป็นตัวละคร artifact โลน่าอีกรอบหนึ่ง อืมตลอดไป โลน่าอีกไหม อ่ะอ่ะยังยัง ยังไม่เคยได้เคนเลยมั้ง เนี่ยยังไม่เคยได้ตัวนี้เลยในดี
私が作り上げた天国。
เดี๋ยวมันออกมาทำไงอ่ะ
นี่แหละ เอาอย่าง เฮ้อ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 มาทีเดียวเราการันตีเลยเราโล เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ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 อีกสามสิบโล
愚かですね。
ไม่มีอะไรเลย การันตีจริงว่ะแม่งเลยมันไม่มีการมันไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่แบบไม่แบบวิงวิงให้เรารู้สึกดีเลยนะมันเอาการันตีเลยอ่ะ
私
โอ้โหแม่งอีกยี่สิบโล
愚かですね。陛下。
การันตีไอ้เหี้ย ไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะอันเนี้ย อืมอ่ะลุ้นหน่อยก็ได้โอ้ว้าวไว้ก้อนแสงสีม่วงดีใจจังเลยโอ้เลิศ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 
うん。
ว้าวใครเอ่ยไม่รู้เลยว้าวใครอ่ะ
そなたの望みを言ってごらんなさい。私は慈悲深いのです。
อืม แม่งการันตีจริง เบิ้ลไหม เบิ้ลไหม <laughs> มันบอกไม่หรอกเนาะ เบิ้ลสี่ดาวให้ด้วยอ่ะ เฮ้ย โอเค ขอบคุณครับผม อาริกาโตโกไซมัส เล่นเอาการันตีเลยทีเดียว ปั้นไงไม่รู้นะ เอามาก่อน ซึ่งตอนนี้คิดว่าโอทีน่าน่าจะอยู่ในในนี้ นี่ไง เพราะตัวละครเต็ม
隠されていた光の強
ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ระบบใหม่เหรอ เออ เอาเป็นว่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยดิวะ เออ เต็มไปหมด ขออนุญาตย่อยทิ้งก่อนนะ พวกนี้ไม่ได้ใช้หรอก มอมแมมหมดละ แปรรูปกัน มาเวลคัม
เอาออกไปได้แล้วมั่งฉันเห็นหมาขาวอยู่ในคลัง เก็บไว้ทำไม
<laughs> เอาไปที่ระลึกไงพี่โชเล่ มา เมอร์ซิเดส
息を潜めていた者たちよ。
สรุปกดเคลียร์จบนะแล้วเพิ่งสุ่มได้โคตรเฮี้ยน่ะ ถ้ากดเคลียร์เมื่อกี้ มาเมอร์ซิเดสมาแล้ว เอาการันตีเลย โอ้โหฝวยฝวยหรือถวยถวยถวย โอเค artifact ใส่อะไรกันใส่นี้ ไป โอเคทุกคนแล้วก็มารีวิวกันต่อเลยนะครับทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกาชาไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งผมก็ได้ไปปั้นมาแล้วนะครับทุกคน เรามาอ่าน skill กันก่อนเลยว่า skill ทำอะไรได้บ้างนะทุกคนเริ่มกันที่ skill แรกนะครับ การลงทัณฑ์ของพระเจ้าโจมตีศัตรูเป้าหมายด้วยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์และมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบความหวาดกลัวนานหนึ่ง turn นะครับทุกคน ก่อนจะฟื้นฟูพลังชีวิตของพันธมิตรทั้งหมดเป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย เอ่อ เป้าหมายนี้อาจจะหมายถึง อืม ฝั่งนู้นเนาะ เออ ฝั่งนู้น เพราะว่าอันนี้เป็น skill ตีฝั่งนู้นนั่นเอง ซึ่งแสดงว่าถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเขาถึกมาก เราก็จะฮิวแรงนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดกด Soul Burn ที่ skill นี้ก็จะได้โอกาสเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีศัตรูทั้งหมด การโจมตีนี้จะไม่ทำให้เกิดการโจมตีประสาทนั่นเอง ซึ่งเราจะได้ fear มาเลย หนึ่ง turn นะครับทุกคน ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปลุ้นว่าเราจะเลิกติด fear ไหมหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะมีดวงเป็นดวงดวงหน่อยนะครับทุกคน ก็มาที่ skill passive ก็คือตาชั่งแห่งความยุติธรรมนั่นเอง เมื่อเริ่มการต่อสู้จะมอบเครื่องสังเวยให้แก่พันธมิตรแถวหน้า หากพันธมิตรที่อยู่ในสถานะเครื่องสังเวยตายจะฟื้นฟูพลังชีวิตของพันธมิตรทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากความพร้อมรบของศัตรูเพิ่มขึ้นระหว่างการต่อสู้จะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่เพิ่มขึ้น เอฟเฟกต์เพิ่มความพร้อมรบจะไม่ทำงานซ้ำกับเอฟเฟกต์จาก skill เดียวกัน ก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นมีตัวแบบดัน turn เนาะ มีตัวเพิ่ม turn เมอร์ซิเดสก็จะเพิ่ม turn ด้วยนะครับทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งเราพูดถึงเครื่องสังเวยก่อน เครื่องสังเวยก็คือจะช่วยแชร์ damage ที่พันธมิตรได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับ damage ถึงตาย จะทำให้เป็นอมตะหนึ่ง turn นะครับทุกคน เอฟเฟกต์อมตะจะทำงานเพียงหนึ่งครั้งในการต่อสู้ ก็คือเข้าไปปุ๊บ จะเป็นหนึ่งครั้งเท่านั้นใช้ได้ครั้งเดียวในหนึ่งการต่อสู้นั่นเอง อมตะก็คือทำให้ตัวละครไม่ตายนั่นเองเนาะ โอเค ไปที่ ulti ultimate นะครับทุกคนสัมผัสแห่งเมตตานะครับด้วยอำนาจแห่งเทพธิดาลบล้าง debuff ทั้งหมดของพันธมิตร และเพิ่มความพร้อมรบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สลับพลังชีวิตปัจจุบัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพันธมิตรที่มีเครื่องสังเวยและมอบความมั่นคงให้แก่พันธมิตรที่เหลือทั้งหมดสอง turn ก็คือคนที่ได้เครื่องสังเวยเนี่ยจะก็คือจะอยู่แถวหน้านั่นเองเนาะอยู่ตำแหน่งแรกเลยตำแหน่งแรก ก็คือจะกินพลังชีวิตมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมอบความมั่นคงนั่นเองเนาะให้ให้กับพันธมิตรที่เหลือสอง turn ก็คือความมั่นคงก็คือจะได้ damage เพิ่มเติม สองพัน หน่วยนะครับทุกคน ประมาณนี้สำหรับสกิล Mercedes เนาะก็เลยเราก็เลยต้องปั้นเป็นแทงไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยผมคิดว่าเป็นแทงก็ได้นะผมก็เลยปั้นเป็นแทงมาเป็นเลือดเลยเอามาแบบแชร์ damage ช่วยอะไรอย่างงี้ซึ่งที่ผมได้ไปลองมาแล้วจาก World Arena เนาะ เดี๋ยวผมจะ replay ให้ดูเนาะผมรู้สึกว่า โอเคนะรู้สึกว่าทีมที่มันแบบว่า เขาเรียกอะไรทีมที่แบบเป็นทีมช้าอะไรเงี้ยอยู่ได้นานขึ้นนะ มันโอเคมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะ ของ World Arena เนาะ ผมเล่นคู่กับ
咎人の血を、
คู่กับคารินมืดนั่นเอง
罪の代償を。
ก็จะเป็นเดี๋ยวนะบันทึกการต่อสู้ อันนี้หรือเปล่าวะ อืมไม่ใช่อันนี้ อ่ะอันนี้อันนี้ มาทุกคนเรามาดู replay กันเลยนะ นี่
世に歯向かうつもり。
อันนั้นฝั่งนู้น ซี โอ ได้ turn ก่อนนะครับทุกคน เราน่าจะข้าม turn ได้โอเค
呼び出した対価は払ってみ。
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
己の強量さを悔やむがいい。
ข้าม turn ไม่ได้ อาจจะต้องรอนิดนึงนะ จี โอ เขาตัดสินใจอยู่ตรงนี้ ว่าเขาจะยังไงเนาะ
遠く動け。
ปึ้งปึ้ง โอเค ฝั่งนู้นเขาเป็นแบบตีดัน turn เราทิ้งเนาะ
私の養分。個別戦闘開始。
แต่เรากลัวไหมก็ไม่นะเราดูไปเรื่อยๆทุกคนอันนี้เดี๋ยวให้ดูสักเกมหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นจริงให้ดูว่า
そこ、
Mercedes เลิศขนาดไหนนะครับทุกคน
止まりなさい。
Mercedes ใส่เนาะ
これで相手。
นี่เขาก็เอา ซี โอ ขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงเนาะแล้วก็กด
選ばれし者の力、見せてやろう。
ulti ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะกด ulti นี่ไง
運命に抗いし者の待
เลือด ซี โอ น้อยมากแต่ก็ประมาณนี้แหละ ซี โอ เลือด
思い知れ。
เขาผลักมือแสงผมขึ้นไปเนาะแต่โมแต่มือไม่ขึ้นนะเพราะว่ามือมีต้านสถานะอยู่พอสมควรนะ
心臓の音が
เอฟเฟกต์ต้านสถานะ อันนี้
お水がないの。
เขาตีคารินผม
あなたの血をちょうだい。
ซึ่งตอนที่ผมเล่นอยู่อะตอนนั้นผมนึกว่าเอ้ยจะมีโอกาสชนะไหมวะก็แอบคิดอยู่เพราะว่าแบบเราแบบเราช้ามากเลยเนาะแล้วเราติด debuff กันสนั่นเลย ตรงนี้ผมน่าจะกด Soul Burn Mercedes นะเพื่อล้างโล่เขาออกเห็นไหมเขามีโล่อยู่ โล่ล้าง skill แล้วมีโล่แบบต้าน skill อยู่อะเนี่ยนี่ไง แล้วติด fear ด้วยเพราะว่าเรากด Soul Burn แล้วมันจะได้หมู่ด้วย fear หมู่ อันนี้ผมก็กด ulti ของฟรีด้านั่นเองเพื่อเร่ง turn ขึ้นมาเนาะให้เราได้เล่น ปึ้งแล้วก็ล้าง debuff ออกหนึ่ง นี่ อันนี้ชาลอตเขาติด fear อยู่
た
ตรงนี้แหละที่เกมพลิกทุกคน
この魔剣の
โซเบิร์นปุ๊บ
償え、
ulti คาริน
命をも
แล้วก็ ปึ้ง หายไปสามตัวเลย
罪は罰し
แล้วก็ต่อด้วยปิดด้วยคารินคารินคิวสี่
新たに生活を
ซึ่งตอนผมเห็นหายไปสามตัวคือแบบ โอ้ my god มาก
罪の代償を。
ก็คือทำให้แบบมันทำให้มันทำให้ตี้ยื้ออ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมไปดู
褒美を楽しみに。
เนี่ยคือ damage สนั่นหวั่นไหวเลยล่ะ คือทำให้ตี้ยื้ออ่ะ ตี้แบบตี้ช้าๆอย่างเงี้ย สามารถที่จะแบบว่า เอ้ย อยู่ได้นานขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่ามีการแชร์ damage เนาะ แชร์ damage ไปที่ตัวหน้า ซึ่งผมให้เอาเอาตัวหน้าเป็นคาริน เพราะว่าคารินมีอมตะนั่นเองเนาะ ก็เลยแบบ เออ แล้วคารินอ่ะปกติอมตะแค่สองรอบเนาะ จาก จากของรักอันนึง แล้วก็จากของ passive นางอันนึงอะไรเงี้ย แต่ว่ารอบนี้เป็นสามเพราะว่าจากเมอร์ซิเดสด้วยอีกอันหนึ่งกลายเป็นว่ามีอมตะสามรอบกลายว่าแบบเลิศเลย เดี๋ยวผมจะลง arena แบบปกติให้ดูก่อนเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราเล่นตีนี้เลยผมเล่นแพ้ไว้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราจะใช้เป็น อิเซเรียนั่นเอง เพราะว่ารำคาญชุบ มา
ま
เริ่มเลย
られる。
เมอร์ซิเดสผมไม่แน่ใจว่าจะบิวบิวไหนได้บ้างนะ ผมก็เลยเล่นบิวเลือดไปเลยแบบเล่นฟิลแทงไปเลยเนาะ
冥道をたゆたう紫魂の者ども、
อืมโอเคเซรินเข้ามากด ulti
拙者と共に戦ってくれ。
โอเค
指揮者は全てを統制します。あなたは息の根さえも。誓いの言葉通り。
เบเรียน ไม่เป็นไรนะ เราโดนแชร์ เราแชร์ damage ให้นี้อยู่
死が二人を分かつ。
ให้คารินอยู่ ปึ๊ก แล้วก็ฮิว
この程度、
เออ อย่างนี้แหละ
想定内の
苦しまずに。
行かせてやろう。
ซึ่งเราให้เขาเล่นไปเลย ปึก
この程度、
ปึก เกือบตายอะ
どうですか。
แต่พอเรามีแบบ เมอร์ซิเดส รู้สึกรู้สึกว่า เอ้ย เราแบบกล้าเล่นกับ
思い知ら
ตัวที่มันแบบ damage แรงๆได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย ผมรู้สึกโอเคมากเลยนะ เห็นปะ
日差しが
อมตะตอนนี้น่าจะสองรอบแล้วมั้ง หรือเปล่า มันไม่ได้นับนะ กด ulti เลย ulti ฟีด้า เล่น turn มา จริงๆเล่นกับตัวอื่นก็ได้ แล้วผมจะเล่นกับฟีด้าเนาะ
な時間をプレゼントし
แล้วแต่ปรับเปลี่ยนแล้วแต่แบบเราเจออะไรเงี้ย
今からでも服従なさい。
โอเคเดี๋ยวเราเร่ง turn ต่อ
決戦の者は犠牲を
เนี่ยเห็นไหมดึงเลือดคารินไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
要は歓喜の道に。
แต่คารินดึงไปก็ไม่เป็นไรไง เพราะว่าคารินอมตะอยู่อะไรเงี้ย
調査か
มา
受けてたと。
ชืบ ไปอิเซเรีย
そなたの傷。
ปึก ปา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 
どこを見ておる。
แม่นะ เพราะเรามีตัดต้องหลายคน
閉ざされた未来に実り。
โอเคเฟเดียนตาย
ついてこれまい。なのに。
นี่แหละข้อดีของอมตะคือมันไม่ตาย <laughs> โอเค
保た
ปึ๊บ
この罪は見逃さないと言ったはずだ。
ชืบบึ้ม
これ
ウォータースライドは
โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มโล่เลย
私が守ります。
เพราะเรากด soul burn ฟรีเนาะจาก passive ของฟรีได้
そなたの犯行は無意味。
อันนี้เราก็ soul burn ไปเลย เอาเฟียหมู่
私をあがめなさい。
ชืบ สวยติดเฟียสองเซเซนน่าไม่ติดอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้คียกมือ
誓いの言葉通り。そい
อันนี้ก็จะแชร์ damage ให้เนาะ เพราะว่า
死が深い。
มันตีหมด ก็โดนแชร์ damage นี่ติดอมตะอยู่เห็นปะ ยังไม่ตายเลยยังอยู่เลยอ่ะเออ
罪は罰し、
ไป คาริน
刃に鮮血を。
ปึก ปึก สวย
歯向かおうとするな。
先にやられて。
เดี๋ยวเรา อันนี้อ่ะ
ひれ伏しな。
ชืบ โอเค แต่ผมไม่ค่อยชอบเฟียนะ เพราะว่ามันแบบ มัน get ปะ คือมันมีโอกาสหลุดได้อยู่แล้วอะตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ โอเค แต่นี้ไม่หลุด อันนี้ อัน อันนี้เฟียติดนะ เลิศ
これで
เห็นปะ
咎人の
คารินยังอยู่เลย
罪の代償を。
ปึก ปึก
ウォータースライドは
โอเค สบาย สบาย พอมีมัลติเรสอะทำรู้สึกว่าเล่นตี้ช้าได้แบบ
剣のもと
ได้แบบดีขึ้นอะ แต่นี้ก็ ก็ไม่ค่อยช้าเท่าไหร่นะ เพราะว่าสองตัวนี้ก็ ก็แอบเร็ว <laughs> อีเซเรียกับฟีด้าผมก็แอบเร็วนะ แต่ถ้ามันผมมีตี้ช้ามากกว่านี้มันก็น่าจะแบบสนุกกว่านี้เนาะ อ่า ในกรณีนี้ก็ผ่านไปละ เอ่อ อย่างนี้ก็ได้นะ เอาจริงอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ผมว่าอย่างนี้สนุกนะ เราจะเล่นเป็น เอ่อ เป็นทีมนี้เนาะ แล้วก็เริ่มเลยล่ะ
悪い子には教えて
英雄ごっこ終わり？
คือเราแชร์ damage เข้าที่คารินให้หมด <laughs> คารินรับ รับจบ รอบนี้คารินรับจบ
いいわね。
รอบนี้อาจจะมีคนตาย
無駄なワールは。いい調子ね。
ชึบชึบปึ่ง
ちょっと痛いかもな。
ปาบปาบปาบ ปาบ ปึ๊บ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 
はあ、
นี่แหละ
まとめてこいよ。
แล้วเราก็ไปเลย กด ulti
越えられない波なんて存在しないさ。
อาจจะโดนมอดเคาน์เตอร์ป่ะเนี่ย โอเค โดน แต่ว่า damage แชร์ไปที่คารินเห็นไหม กลายเป็นว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
そなたの犯行は無意味。脆弱な命と引き換え、
โอเคแล้วก็เร่ง turn ขึ้นมา ชืบ
全能なる祝福を授けましょう。
แต่แบบ มือทีเรส buff damage สองพันให้ด้วยไง แบบมี damage สองพันให้ด้วยอะไรเงี้ย
罪は罰し、
ก็เลยดี
刃に鮮血を。
นี่ ปึ๊บ
剣は渇望している。
ชืบบึ้ม
怪我人の
สุจิตสามเลยอ่ะ
保たれ
คือมันทำให้รู้สึกว่า
ちょう
เราแบบ เรารับ damage อะไรได้เยอะขึ้นอ่ะ อ๋อ มีชุบเหรอ มา มา คารินขึ้นมา มา คารินขึ้นมา
手の役
มีชุบแล้วไงใครแคร์แล้วเอาคารินต่อเลย มา
咎人の血を、
ปึ๊บ
罪の代償をれば、
先に血が
ชืบ
もう戻ることはできない。
เปิมเปิมเปิมสุจิต คือทุกคนแทบจะไม่เจ็บกันเลยคารินเจ็บอยู่คนเดียวเพราะว่าคารินแชร์แบบรับ damage คนเดียวไง เพราะว่าชิเมมาตะด้วยผมเลยมาเอามารับ damage เนาะ ลองดูเมอร์ซีเดสเจอเมอร์ซีเดส แต่เดี๋ยวแม้แต่เขามีแทงไงมีคาแทงให้ อ่ะลองดูลองดูลองดู
神に歯向かおうとするなら。守ってみせます。
กำลังคิดว่าจะกด buff เลยดีไหม นึงนะอันนี้จะโดนใบเพราะฉะนั้น buff ไปเลยกด buff ไปเลย คนนี้มาเลย
早く早く、一緒に水遊びしましょう。脆弱な命と引き換え、全能なる祝福を授けましょう。そなたの犯行は無意味。
แต่เราก็ดันขึ้นมาด้วยไง มา ดันอีก
下賤な者の犠牲をも、
มาดิ
世は
<laughs> มาดิ ผมก็ดันอยู่ดีอ่ะ
あなたは、私に向いている。どこを見て
ปึกปึก
手本を見せ。
โซเบิร์นได้นะ นี่โอเคเลยอ่ะ ไป
それ。後悔しても遅いですわ。
咎人の血を、罪の代償を、
มา รอบนี้ล่ะ
罪は見逃さないと言ったはずだ。
ชืบ
受けてみろ。
ตึบปึ๊บ
見逃すわけにはいきませんわ。
<laughs> เขาตู้แข่งกันเวอร์ตอนเนี้ย
子供
มา
扱いはやめて。
ล้างหน่อยล้างหน่อย
私は甘く見ないでくださいよ。そろそろ飽きてきましたわ。それでは、ごきげんよう。
ปึกปึก
いいか、騎士ってのは前進しかしねえんだ。
แข่งกัน <laughs> คือแข่งกันเกินอ่ะอันนั้นอ่ะ เฮ้ยแต่สวยอันนี้ทำงาน ชึบ
まずは準備運動でも
อ่ะเออเออเออเลิศเลยล่ะ
たるんでいる場合か。
มา
時は
อันติ
満ち。
ไปเลยแลนดี้
作戦を開始する。
อืมสตันมัน เบิ่ม
エドさん、こっちです。
มาโซเบิร์น
私が守ります。
เอาดีใครจะแก่งกว่ากัน
今からでも復讐を。
ก็มาสิสตันสองคนแล้วเฟียอีกคนนึงจะเป็นไรไปอุ้ยไม่โดนเฟียว่ะ
ひれ伏しな。
罪は罰し、
มา
刃に鮮血を。
ชึบชึบตายสิครับรออะไร
こっち見ないで。
มันดันทิ้งแล้วไงมีคนโดนสตันอยู่
見せます。
อือ
咎人の血を、
อืออือ
罪の代償を。
เอาสิเอาสิ
そなたの犯行は無意味。今から
โอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์เฟียเฮ้ยเขามีต้านทานว่ะ
何もするな。
แต่ไม่เป็นไร ปึกปึก
始末。
แลนดี้เราเอาอยู่
子供扱いはやめて。
มา
早く早く。
บัฟ <laughs> คือเล่นอยู่อย่างนี้แหละ
一緒に水遊びしましょう。
มาสี่มาสี่
秩序は保たれる。
ตายแล้วเนี่ย ปับปับ
この魔剣のもと。
เรียบร้อย
くたくたです。
โดยรวมสำหรับ Mercedes
何もかも完璧でしょ。
ดีนะครับทุกคนในทีมแบบว่าอย่างเงี้ย มีคนรับรับ damage ให้เลิศเลิศอ่ะ เออ ถือว่าดีนะ โอเคทุกคนประมาณนี้สำหรับ Mercedes เนาะ เดี๋ยวผมมาสรุปกันดีกว่าว่าตัวละครเลิศแมนแตนขนาดไหน โอเคครับทุกคนสำหรับ Mercedes นะครับ ก็ดีในด้านที่แบบว่า เอ้ย เอามาช่วยแบบแชร์ damage เอามาเจอทีมที่มันแบบว่า เฮ้ยแม่งแรงจัง ทีมแรงทีม burst อะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาแบบแชร์ damage ให้ตัวด้านหน้าเนาะ ทีมเราก็จะได้แบบ เฮ้ย โดน damage น้อยลง ตัวหน้าจะโดน damage เยอะขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งรู้สึกว่าถ้าตัวด้านหน้าเป็นแทงก็ ก็ดีเลย ผมคิดว่าผมน่าจะเอามาเล่นกับลาร์แต่อันนี้รอลาร์ก่อน คือลาร์แบบต้องทำภารกิจอีกนานนะทุกคน โดยรวมแล้วนะทุกคน ผมว่าดีเลยนะสำหรับ Mercedes แสงเนาะ แล้วก็คิดว่าปั้นก็ไม่น่าจะปั้นยากนะครับทุกคน Artifact ก็เป็น Artifact ตัวนี้เนาะ ที่เราที่มันมาก่อนหน้านี้ ถ้ากดไม่ติดตัวนี้นะครับทุกคน ก็คิดว่าไม่น่าปั้นยากเราก็ปั้นแบบความต้านทานเอฟเฟกต์ไปเพิ่มอีกอะ ถ้ามันเยอะๆอะมันก็จะเลิศเลยล่ะ มันก็จะได้แบบไม่โดนหยุดไม่โดนอะไรเนาะ ไม่โดนซีซีอะไรเงี้ย ความเร็วผมว่า สองร้อย ผมว่า สองร้อยกำลังดีนะสำหรับผม แบบมันดัน turn ขึ้นมาทันอะไรอย่างเงี้ย ในทีมที่แบบเวลาเจอทีมเร็วประมาณนี้ ก็จบการสุ่มแล้วก็รีวิว Mercedes เนาะ โดยรวมของ Mercedes แล้วดีมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย see you later อันยอง
かすかな光、手を伸ばせば忘れし星照らしてくれる。
守り抜いて誓いを絶望の夜にさまよっても懐かしき君のまばゆい光すこたる星暗闇で指先伝い登れば夜を越えたどり着くから夜明けと。